สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับทางช่อง YouTube ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในช่วงเช้าๆนะครับ เช้าของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตรถที่ยังขายได้นะครับ แล้วก็แนะนำรถเข้าใหม่ด้วยนะครับ เมื่อวานก็มีรถเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ทีละคันเลยนะครับ เราไปดูรถเข้าใหม่ก่อนนะครับ รถที่เข้าใหม่นะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะครับ จะเป็น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ เพิ่งมาถึงช่วงเย็นเมื่อวานนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ ปี ห้าสี่ เอกสารเล่มชุดโอนครบเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าแตกแล้วก็กระจังหน้านะครับ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หลังคาก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้นะครับก็จะได้อุปกรณ์นะครับสองชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ จะเป็นผานห้าตาช้างนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี โป นะครับ ผานสวยๆเลยนะครับ ใบยังเหลือเยอะนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ สะดือเหลือเยอะนะครับ ยางหน้าก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังก็เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาคันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ทางร้านจะเก็บงานเก็บสภาพให้นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ รอบคันนะครับ เก็บสีให้รอบคันนะครับ ในราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ เก็บสีเก็บสวยให้รอบคันด้วยนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เช็คลูกบงลูกหมากนะครับ ส่วนคันต่อมานะครับ จะเป็น Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ แอล สามสี่ คันนี้จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ จะเป็นเอกสารซื้อขายออกให้จากทางร้านนะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดหางไว้นะครับ ตัวนี้มาดูท้ายครับ คันนี้ก็จัดให้ถูกๆนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น อ่า โทษทีครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ใครไปใครได้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ทางร้านขายตามสภาพนะครับ ไม่มีการเก็บงานให้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ คันต่อมาก็จะเป็นน้อง B นะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ คันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ อ่า บี สองสี่สองศูนย์ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ปีห้าหกนะครับ คันนี้ใช้งานได้ แปดร้อยสิบสาม ชั่วโมงนะครับ คันนี้ใช้งานน้อยนะครับ คันนี้ก็จะได้ตัวรถแล้วก็ผานพวนนะครับ ราคานะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วน เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับ คันนี้จะมีเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้สองชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานสามนะครับ ราคานะครับจัดให้ถูกๆนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แบตฝาครอบมีครบนะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ ส่วนคันต่อมานะครับ คันนี้สภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับ เป็น Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ระบบดีเลยนะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ ผานนะครับ ผานพวนนะครับ ราคานะครับ ตามสภาพนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คันนี้ก็จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ จะเป็นเอกสารซื้อขายออกให้จากทางร้านนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้ก็ ถ้าเก็บงานแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ทางร้านเก็บงานให้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าราคาเก็บงานก็ค่อยโทรมาคุยกันนะครับ ช่วงนี้ทางร้านเก็บงานไม่ทันนะครับ ก็ต้องมีปล่อยออกตามสภาพบ้างนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็น ค่ายยันมานะครับ ยันมา อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะครับ ยันมา สี่สิบเก้า แรงนะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ยันมา สี่สิบเก้า คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ ปี ห้าห้า คันนี้ยางคู่หน้าใหม่นะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผาน ผานพวนนะครับ จะเป็นผาน ผานหกนะครับ ซี เอ็ม ที นะครับ คันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันต่อมานะครับจะเป็นยันม่านะครับยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ <coughs> คันนี้ก็ยังโสดนะครับ ยันม่าสามสิบเก้าคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้สองชิ้นนะครับจะได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านสามนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่นะครับราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวด้านในก็จะมีคูโบต้า แอล สี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็เดี๋ยว จะพาไปดูบรรยากาศการเก็บงานให้ลูกค้าด้วยนะครับด้านหลังนะครับ เราพามาชมด้านในนะครับ คูโบต้า แอล สามสิบหก คันนี้จะเป็นรถ ของลูกค้าที่จองไว้นะครับจาก อำเภอหนองเรือนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งได้วันจันทร์นะครับคันนี้ คูโบต้า แอล สามสิบหก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันที่ยังขายได้นะครับคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คันนี้กำลังจะเข้าทำสีนะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่นะครับปีห้าสี่คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับอันนี้เก็บสีให้รอบคันนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับกำลัง เก็บสีนะครับ อันนี้จะเป็น รถของลูกค้านะครับ อำเภอบ้านหมี่นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับมา เดินทางมามัดจำไว้นะครับอันนี้เดี๋ยวจัดให้สวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นยันม่าสามสิบห้านะครับอันนี้จะเป็นรถ ของลูกค้านะครับอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับถ้าเรียกชื่ออำเภอผิดก็ขออภัยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็สามารถ โทรสอบถามโทรจองหรือจะโทรนัดดูรถได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์แปดแปดนะครับสามสองแปดห้าสามหนึ่งห้านะครับ ศูนย์แปดแปด สามสองแปด ห้าสามหนึ่งห้านะครับ ก็อยู่ที่ว่าลูกค้านะครับจะจบในราคาตามสภาพหรือให้เก็บสภาพให้แบบนี้นะครับ เก็บสภาพก็ เช็คนะครับเช็คจุดรั่วซึมเช็คลูกมงลูกหมากนะครับเก็บสีให้รอบคันนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะจบใน ชอบแบบไหนนะครับจบในราคาตามสภาพหรือเก็บสภาพนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ